โอ้เลี้ยวซ้าย เป็นไงแรงไหม
ปัญญาอ่อนมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะเพื่อนจะแพ้เราไม่ได้ไม่ได้ ป้า
อ่ะจ่ายตังค่าตู้ด้วยเขาบอกให้ยกกลับไปเลย
เอาเหรอพัง สวัสดีค่ะเอาปังเฮ้ย อะไร
โหลงไปไม่ได้เลยอะ
โอ้โห เขาดังกรึบ
กางเกงขาดเลยอะดูดิ้
เอาโอ ย เลิศวันนี้ว่าไงคะ
อยู่ไหนเนี่ยตื่นมาพามาที่ไหนไม่รู้นี่ตายเหลือชั้นเดียวอยู่
คือโปะยาสลบชีแล้วก็แบบพาชีมาที่นี่เลยตอนนี้เราอยู่ที่นี่ทราม
อะไรอ่ะ
บ้านบางเขนอยู่แถวแถวบางเขนนะคะอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ตรงข้ามกับราบสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่โปะยามาไกลขนาดนี้เลย
โอเค ไกลมากคือที่นี่เนี่ยมีแบบที่ถ่ายรูปชิคๆของกินเก๋ๆแบบว่ามีความโบราณนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมค่ะไปถ่ายรูป
โอ้โห
นี่ค่ะ
สวัสดีคะ
หอ่มมาก
อุ้ย ขายอะไรคะเนี่ยนี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
ขนมบ้าบิ่นจ้ะ
อ่าบ้าบี
ป้าบิ่นกินแล้ว
นี่ บ้าค่ะคนนี้ค่ะได้
ปิง
ตึง อืม บ้า เอาไม่รับมูแล้วเพื่อนอ่ะ
คือถ้าคนปกติเขากินเราก็ไม่บ้านะ
โอเคอร่อยมากอ๋อ
สามสิบห้าบาท
อืม
ค่ะสามกล่องร้อย
ค่ะ
จ้ะ
ไป
อุปกรณ์ชิมเนาะห้ามทิ้ง
พอลองจิ้มอุ๊ ไม่อยู่ ขนมถ้วยกะทิสด
แม่ค้าไม่อยู่
กล่องละสามสิบบาท
นิสัยเดิมมาใช้ดิตาล
เอาเลยเพื่อนนั่นไงมือถือนั่นไงมือถือเอาไม่ได้หรอ
ที่เขาเรียกแล้วเราก็อย่าให้มันเสียน้ำใจ
อ่า
เดี๋ยวอุปกรณ์ก็มี
เขามี โอ้โหเขาถึงขั้นใส่กล่องพอเห็นปางปุ๊บเขาบอกว่าใส่กล่องเลยดีกว่า
อ้าวก็ใช่สิ
หมูเด้งเป็นยังไงอะคะปาง
ไม่รู้ไม่ลูกไม่ใช่หม
เราเด้งไม่ได้เพราะเราไม่ใช่หมูนี่
ู
นางมีสติใครบอกว่านางเมารถไม่จริงอ่ะเอานี้ดีกว่าตัดภาพไปทางนี้หมูเด้งทำไงคะ
หมูเด้งทำไงคะ
อ่ะ อ่ะ
ตุ้มของทอด
ของทอด
เพราะฉะนั้น ไอสามหกศูนย์ตัวช่วยของเราค่ะ
จัดไปค่ะเพื่อน
ส่งไปเลยละกันคือตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่กินเดี๋ยวค่อยไปกินตอนมื้อใหญ่แต่ว่าถ้าทางหลายอย่างแหละเดินผ่านมาแล้วกินเลยนะคะ
โอ้โห ใช่
ว้าว พอกินแล้วเนี่ยก็กินได้เลยค่ะไม่ต้องรอ มันดีตรงนี้
อร่อยป่ะ
ยังอ่ะโอเค
อืม
สนุกมาก นี่มาที่เที่ยวหรืออะไรเนี่ยตั้งแต่มายังมีแต่กินกินกิน
ไม่ใช่ก็เห็นเพื่อนแบบว่าหลับเพิ่งตื่นอะไรเงี้ยอยากให้เพื่อนแบบว่ามาแบบ
เค บอกเลยว่าตอนนี้
เซตนิดนึง
fresh มากค่ะ
เออป่ะพร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพาไปลุยข้างในมีที่ถ่ายรูปแล้วก็มีของกินอีกเพียบตามไปค่ะ
ว่ะ โอ้
เย้ เป็นไงเป็นไง
นี่คือเข้ามาข้างในอุ้ยนี่อะไรอ่ะบ้านต้นไม้ดูสิดูสิดูสิ
ถูก
อาตายขึ้นไปสิ
ทำไมเหรอฉันฉันคือแบบภาษานี่เธอดูนี่
เหนื่อย อะไรอ่ะ
ที่ฉันบอกไงว่าแบบจะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ
อ๋อเออน่ารักอ่ะ
พอดูไกลๆจะเป็นแบบสามมิติ
คือมันได้แบบบรรยากาศของความแบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องค่ะเพื่อน
อ่าพูดเร็วๆอีกทีนึงค่ะ
อ่า เจียเองถ่ายปานี่เออ
เออ
โอเคปะ
ก็คือเขาจะรวมของเก่า
อ่ะสวยสวย เนี่ยเนี่ย โทรโข่งหรือเปล่าอันนี้
เครื่องเล่นแผ่นเสียง
อ๋อโอเคโอเค โทรศัพท์
โทรศัพท์โทรโข่งวิทยุเนี่ยโอ้โห
วิทยุ ดีมาก อู
ถ่ายสตอ้รี่หน่อย เฮ้ยคือโอ้โห
ดีอ่ะ
เฮ้ยชอบอ่ะ
ดีเนาะหมากหอมเยาวราชเอ้ยอันนี้ฉันทันอยู่
อะไรอะไรกินกินยาหอมมาเขาด้วยเหรอ
หมากหอมอะไรอ่ะ ย่าไงย่าย่ายายยาย
หมากหอม
อ๋อ
สำหรับในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาเรียนวิชา
โอ้แล้วครูสวยขนาดเนี้ยนักเรียนไม่ต้องเรียนแล้วแหละหนังสืออ่ะ นะ
อ่านักเรียนทำความเคารพ
เรียนความเคารพ Good morning โอเค ไปค่ะ ขอเสียงโห่หน่อยเร็ว
เพื่อนเป็นเจ
อ๋อเหรอไม่ยอมเป็นทาซานโอเคได้
สวย
สวยสวยเนาะ
อ่าน่ะ
เออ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  เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารับสองคนนี้นะคะ
ไอ้ไปด้วย
อ๋อเหรอ
อากาศข้างบนตอนนี้นะคะก็ สดชื่นมากๆ
ถูกต้องเหมือนเราอยู่ในป่า
เหมือนอยู่ท่ามกลางแมกไม้ พี่เขามองเหมือนคนบ้าเลย
ที่นี่เหรอมีอีกมีอีกหลายมุมหลายมุมเดี๋ยวมีร้านกาแฟเก๋ๆด้วย
ไป เอออยากกินกาแฟอยากกินกาแฟอะ
ไปกันเถอะ ใช่
ไหนคะทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ไป
ไหน
เชิญเจ้าค่ะ
ดีมาก
ดีมาก เห็นไหม สวยงาม
โหมีอีกเพียบเลยอ่ะมีรถมีจักรยาน
เออ เติมน้ำมันหน่อยไหม
เขาไม่ให้เล่น
<laughs> ถามสิอยากรู้เรื่องอะไร
อุ้ยเขามองหน้าด้วยอ่ะ
ลุงมองด้วย
ปากต้องอ้ากว่านี้อีกห้อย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 อีกออก ออกแล้วโก
เอาอะไรเพื่อน เอาขนมกุ้งแช่น้ำปลากันแล้วกันค่ะ ไม่ใช่เหรอ โอเค โอเค เห็นเป็นเมนูขอโทษทีค่ะ
ไม่รู้จักหักอกห้ามใจบ้างเลย
โอเค
เอาบิงซูแล้วกัน
อ่า บิงซูหนึ่ง
ให้เพื่อนเลือกอ่ะ
ขอปังปิ้งเนยนมด้วยได้ไหมคะ
เออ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 
เนยนมแถมน้ำตาลด้วยได้ไหม แต่หนูชอบเนยนมแล้วก็
อ่าเดี๋ยวซื้อน้ำตาลให้
โอเค
นี่หาน้ำตาลให้ตาลได้แล้วเดี๋ยวอันนี้ไปโรยน้ำขนมปัง เย้
เย้
หน้าตาดูดีแล้วเราก็สดใสเป็นพิเศษกินเลยดีกว่าค่ะ
กินกันเลยเถอะ
เอ๊ะเรากินนี้ไปแล้วเนาะก็คือกินได้เลย
กินไปเรียบร้อยแล้ว มา
อ้าว
เอาเลย ว้าว
หนึ่งสองดีหนึ่งสอง
สวยค่ะหนึ่งสองสามโอ้เพื่อนสวยหนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้
ทางออกอยู่ตรงไหนนะคะ
โอ้โอ้ยหลงทางค่ะโอ้ยหาทางไม่เจอ
โอ้ตายละตายละทำไมไม่ไปอ่ะ
เพื่อนเดี๋ยวหลุดออกมาจริง
เออ เอาเหรอหลุดออกมาจริง
นี่ก็คือพอออกจากทางออกก็จะมาเจอชิงช้านี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง่
อา
มุมที่เราถ่ายรูปได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเราจะบอกลากันแล้วนั่นเองกับ
ใช่
Sis Chit Chat เทปนี้นะคะ
ขอเป็นเทปที่สนุกมากเลยเนาะได้ย้อนไปแบบ
ได้มาดูอะไรเก่าๆแก่
ในวัยเด็กด้วย อุยตายแล้วเพื่อนรู้สึกย้ำถึงแบบตีนกาถึงขั้นกระตุกเลยทีเดียว
ๆโอเคค่ะเออก็อิ่มแล้วก็ได้ถ่ายรูปกลับไปสวยๆด้วยยังไงก็ฝากติดตาม
สนุกมาก
Sis Chit Chat เทปนี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเทปหน้าเราจะไปไหนกัน
ถูกต้องค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอากินไม่ได้
และสำหรับสายกินที่ไม่อยากหุ่นพัง สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ S สามหกศูนย์ ได้ที่